อ้าวน้อง กี่ร้อยนาทีแล้วเนี่ย ไหนบอกว่าพูดจริงอะ นั่นก็กูก็ไปเอง กูพวกมึงผิดเองนะไม่เกี่ยวกับกูนะ มึงจะมาติดกูทำไมเหรอรักกูมากเหรอ นี่นะคะ คือคงขาดมากขาดนานค่ะค่ะ ถึงแบบไม่มีผู้ชายเลยมีแต่ผู้หญิงเอากันแบบไหนไม่รู้หรือว่าไปเอากับ อืม
ถ่ายคลิปให้หน่อย
จีนเทาเหรอคะไม่ต้องค่ะมันอยู่หน้าเพจแล้วค่ะ
ถ่ายคลิปให้หน่อย
อ่ะไม่ต้องค่ะมันอยู่หน้าเพจแล้วค่ะแล้วเมื่อกี้ก็มีถ่ายคลิปที่มึง ถ่ายกูด้วยค่ะ กูจะไปเยี่ยมญาติทำไมเนี่ย ปิดค่ะ
ห้องเยี่ยมญาติปิดค่ะ
ได้วันนี้ปิดนะคะ
ปิดก็จะไปนั่งตรงนี้ทำไมอ่ะ
แต่วันนี้ปิดวันนี้ปิด แต่วันนี้ปิดนะคะเข้าก็ได้
จะนั่งตรงนี้ทำไมเหรอ
อ่ะค่ะเชิญนั่ง
อ๋อจะนั่งอาเชิญ
นู่นล่มๆนู่น นั่งไม่ได้ดิเดี๋ยวพวกมึงแกล้งพวกกูอีก ไม่มีใครแกล้ง โอ้ ขอบอกไว้เลยนะคะน้อง พี่ เป็นคนจัดการและทางเรือนจำมีนบุรีได้ขอเอกสารส่งแล้วก็เชิญพี่ไปเซ็นที่ มีนบุรีอนุญาตให้เสกโลโซเล่นคอนเสิร์ตที่ทัณฑสถานหญิงกลางและพรุ่งนี้ก็จะมีที่ ทัณฑสถานพิเศษ ก็คือในนี้แหละ ซึ่ง ค่า organize ทุกอย่างเครื่องหรือว่าค่าคนทำงาน ก็การออก แล้ววันเนี้ยปกติน้องกวางไม่ออกสื่อไม่อะไรอยู่แล้วเขาจะอยู่คนเดียวกับน้องเขา ที่ที่เพื่อนๆถามอะว่า อยากเห็นน้องกวางน้องลอนดอนคือก็ไม่ให้ออกเองเพราะว่าเขาไม่อยากออก ถึงได้บอกหลายคนแล้วว่า ลูกคลอดมาอย่าเพิ่งไปเอาไปออกโซเชียลนะ ถามลูกดูก่อน ยังไม่พอนะคะ น้องกวางไม่ได้นอนกลัวมาหาพ่อไม่ทันพ่อนัดแปดโมง แล้วกลายเป็นคนเซ็นเอกสารสามชุดที่ให้ไปเล่นวันที่สามที่สี่และยี่สิบกว่าที่ ดี เอส ไอ ตอนนี้การขอให้เอกสารเหล่านั้นเป็นโมฆะบ่ายนี้จะไม่มีอะไร พรุ่งนี้ก็จะไม่มีงานและที่ ดี เอส ไอ ก็จะไม่มีงาน เพราะมันทำเกินไปเมื่อกี้ร่างกายด้วยนะคะ หลายคนด้วยจำได้หมดมีแผล แล้วก็